รีวิวที่พักน่ารักมากใน Chiangrai ค่ะ จะบอกว่าประทับใจที่นี่มากเลยอะเป็นสไตล์ glamping นะคะ ชื่อพันดาวค่ะ เหมาะจะมากับแฟนสุดๆเลยค่ะ แต่วันนี้เรามากับเพื่อนนะ งาน detail เขาแบบดีมากเลยอะใส่ใจรายละเอียดทุกมุม ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย ประทับใจสุดๆ น่าจะเป็นอาหารเช้าที่แบบ จัดวางได้สวยงามมากแล้วดูวิวสิ โอ้ยนี่มากัน10กว่าคนก็คือแบบ รสมากรายละเอียดและอร่อยทุกอย่างนะ จะบอกให้ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ รู้เลยว่าตั้งใจทำทุกอย่างเลย กาแฟอร่อยมาก แล้วบนกาแฟก็คือมีดอกไม้ไปอีก ดอกไม้ที่นี่เขาสวยมากเลยอะเนี่ยขนมปังก็อร่อย ซาลาเปาก็อร่อย และเค้กยิ่งแบบหนักเลยอร่อยมาก สวยและอร่อยมาก แล้วก็ชาก็ดีดีอยู่แล้ว Chiangrai อะเนาะ เอาจริงๆ นี่ขนาดมาหน้าฝนนะ คือแบบวิวยังสวยขนาดนี้เลยอะ ราคาห้องพักที่เรามาพักคืนนี้ก็จะประมาณ 4,000 กว่าบาทค่ะ ก็มีแบบ room type หลายแบบมากเลยนะ มีบ้านต้นไม้ก็มีแต่ไม่ได้ถ่ายมา บรรยากาศตอนฝนตกก็โรแม